ฮือฮา วิภาวีศรีทอง เล่นดีจนผู้บรรยายตื่นเต้น จนเปลี่ยนนามสกุลแบบนี้ให้ เปิดภาพบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ สิ่งที่โค้ชทำ คอมเมนต์สนั่น สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง kovo วีลีกประเทศเกาหลีใต้นะคะ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการแข่งขันในนัดที่ แปด ของฮุนไดฮิลสเตทนะคะ ต้นสังกัดของทีมวิภาวีศรีทอง หัวเสาทีมชาติไทย ซึ่งในแมตช์แมตช์นั้นนะคะ พบกับเลสปาร์ค ซึ่งผลงานในเกมเกมนั้นฮุนไดค่ะยังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม และดูเหมือนว่าในเกมเกมนั้นนะคะ จะเล่นดีกว่าทุกๆแมตช์ที่ผ่านมาด้วยซ้ำค่ะ ซึ่งเก็บชัยชนะไปนะคะ สามต่อหนึ่ง เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า โมมาค่ะ ทำไปถึง ยี่สิบหก คะแนน ส่วนวิภาวีนะคะ ทำไป หก คะแนน สำหรับทีมฮุนไดชนะต่อเนื่องนะคะ เล่นไปทั้งหมด แปด นัด ผลงานยอดเยี่ยมชนะไปทั้งหมด เจ็ด แพ้ หนึ่ง ตอนนี้นะคะ มี ยี่สิบ คะแนน ซึ่งยังอยู่อันดับสอง รองจากทีมพิงค์สไปเดอร์นะคะ ซึ่งต้องมารอดูกันนะคะว่าสรุปแล้วแข่งขันกันทั้งหมด สามสิบหก นัดเนี่ย ทีมฮุนไดจะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ของตาราง ซึ่งปัจจุบันนะคะ ก็ยังยังอยู่ลำดับที่สอง เป็นการชั่วคราวนะคะ ก็ต้องมารอดูกันต่อไป ซึ่งในนัดการแข่งขันต่อไป ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา จะพบกับ ไอ บี เค ซึ่งตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าทางด้าน ไอ บี เค เนี่ย ผลงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นค่ะ และสำหรับประเด็นที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะ ย้อนกลับไปในแมตช์ที่ทีมฮุนไดนะคะ แข่งกับ Pink Spider แม้ว่าในแมตช์แมตช์นั้นนะคะ จะพ่ายแพ้ไป หนึ่งต่อสาม เซต แต่ต้องยอมรับนะคะว่ามีลูกลูกหนึ่งค่ะ ที่ทางด้านวิภาวีบล็อกลูกได้ ทำให้กรรมการนะคะ ถึงกับเปลี่ยนนามสกุลให้กันเลยทีเดียว ซึ่งทางด้านผู้บรรยายนะคะ ก็ได้พูดถึงวิภาวีว่าวิภาวีศรีทองอี ซึ่งเติม อี ตามหลังนามสกุลของทางด้านวิภาวีอีกด้วยค่ะ ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าผู้บรรยายเนี่ยอาจจะตื่นเต้นจนเรียกชื่อวิภาวีศรีทองอีขึ้นมาก็ได้ นั่นแหละค่ะ ทำให้ทางด้านแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ ก็เข้ามาแซวผู้บรรยายค่ะว่าถึงขั้นเปลี่ยนนามสกุลให้กันเลยทีเดียวในจังหวะที่วิภาวีบล็อกทีมฮึงกุกได้นั่นเองค่ะ และสำหรับอีกหนึ่งประเด็นนะคะ นั่นก็คือเป็นเรื่องราวของบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ที่ตอนนี้นะคะ ไปเล่นให้กับชเวลินนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีโอกาสได้ลงบ้างไม่ได้ลงบ้าง โค้ชนะคะ ก็บางทีก็ให้ลงในท้ายท้ายเซตหรือว่ากลางกลางเซตนะคะ ซึ่งก็มีหนึ่งจังหวะค่ะที่ต้องบอกว่าทางด้านบีมพิมพิชยาเนี่ยได้เดินไปให้ ลายเซ็นนะคะกับแฟนๆที่มารอชมรอเชียร์ซึ่งเป็นการเซ็นลูกบอลให้แฟนๆนะคะและจังหวะนี้ล่ะค่ะที่ทางด้านโค้ชของชเวลินนะคะเดินเข้ามาจับไหล่บีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ค่ะซึ่งต้องบอกว่าภาพที่ได้นะคะเป็นภาพที่น่ารักอบอุ่นมากๆซึ่งทางด้านแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะเห็นภาพนี้ค่ะก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากแล้วก็อยากให้บีมเนี่ยได้ลงสนามให้บ่อยกว่านี้ เห็นแล้วอบอุ่นหัวใจเป็นกำลังใจให้นะหนูบีมไม่รู้จะทำยังไงแต่ส่งกำลังใจไปให้แล้วนะเจ้าบีมเป็นกำลังใจให้น้องบีมนะคะฝากด้วยนะคะโค้ชให้น้องบีมลงบ่อยๆหน่อยโค้ชถึงกับนวดไหล่เลยนะลูกสาวเป็นกำลังใจให้นะน้องบีมโค้ชเขาก็เอ็นดูน้องนะสู้ๆนะคะเต้าบีมโค้ชช่วยบอกมือเซตที่ส่งบอลให้น้องบ้างคนสวยอยู่ฝรั่งสวยขึ้นไปอีกเป็นกำลังใจให้บีมนะคะเอ็นดูน้องบีมของเราด้วยนะคะโค้ชลงสนามบ่อยๆหน่อยค่ะเป็นกำลังใจให้นะรอลุ้นรอชมรอเชียร์ทุกนัดนะคะนี่เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนนะคะที่แฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลังจากได้เห็นภาพที่ทางด้านโค้ชนะคะจับไหล่บีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ที่แสดงออกถึงความเอ็นดูอบอุ่นนะคะซึ่งเชื่อได้ว่าแฟนๆวอลเลย์บอลหลายคนนะคะเห็นภาพนี้ถึงขั้นสบายใจเลยทีเดียวว่าสาวบีมของเรานะคะจะได้รับความอบอุ่นจากทั้งทีมแล้วก็รวมไปถึงโค้ชด้วยแน่ๆซึ่งคิดว่าถ้ามีจังหวะที่เหมาะสมทางด้านโค้ชน่าจะส่งน้องบีมลงยาวๆค่ะก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปค่ะและทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ